ในเขตป่าสงวนแล้วไม่ได้ขออนุญาต ร้องปปช.สตง.แจ้งความดำเนินคดีเป็นเรื่องเป็นราว ศาลตัดสินว่าผู้ว่าผิด กระทรวงมหาดไทยมีคำสั่งไล่ผู้ว่าออกจากราชการ ศาลตัดสินว่านายอำเภอผิด นายอำเภอแม่เมาะถูกออกราชการอันนี้วินัยก่อนนะครับ เจ้าที่ป่าไม้5 คน รุ่นพี่น้องผม5 คนป่าไม้อำเภอแม่เมาะก็ออกจากราชการ แล้วก็ถูกดำเนินคดีเรียกทรัพย์สินทางราชการ25 ล้านบาทคืนทั้ง 6-7 คน ก็เป็นเรื่องเป็นราว ผู้บริหารท้องที่ท้องถิ่นไม่อยากทำเลยครับกลัว เนาะแต่ก่อนทำเยอะนะครับ บางเหี้ยวไปอย่างเขาทำอยู่ในบทได้ขออนุญาตนะ แม้แต่โรงเรียนบ่อเกลือวัด มาแต่ โรงเรียนพระเทพก็ยังอยู่ป่าสงวน เนาะผู้บัดังนะ ไม่มีคนไปแย่ ถามว่าป่าไม้เราถ้าไม่ล้มต้นไม้ เราก็ถือว่าทำในพื้นที่เดิม แต่ภาษากฎหมายก็คือยังไม่ยกเลิกกฎหมายป่าสงวนกฎหมายอุทยาน เขาก็ยังถือว่าเป็นพื้นที่ป่าสงวนอยู่ เนาะ ประเด็นก็คือหน่วยตรวจสอบไม่ว่าสตง.ปปช.จะมาตรวจของท่านนายก บ้าน น้ำยาว ท่านไปแปลงเมนเนาะ เขามาตรวจปุ๊บเขาขอดูญาติหลักฐานเขายังไม่ดูว่าท่านจะซื้อจ้างถูกไหมขอดูใบอนุญาตการใช้ที่ดินก่อน เป็นหลักก่อนตั้งแต่เกิดเหตุมันก็เลยเป็นที่มาว่าทุกคนกลัว นะครับทีนี้กลับมา ป่าอนุรักษ์นะครับป่าอุทยานมันจะมีข้อเด่นว่าหลวงเจ็ดนะครับ เปิ้ลกฎหมายแม่เนี่ยพรบอุทยานเนี่ยเปิ้ลจะให้หัวหน้าอุทยานเนี่ย เป็นเหมือนอธิบดีน้อย แต่บางเรื่อง เนาะมันต้องไปขอไหนเลยของหัวหน้าอุทยาน ผมบอกว่ามาตราตัวไหนบอกว่าเป็นอธิบดีน้อย คือถ้าคุณทำดีคุณก็ดีไป ถ้าคุณทำไม่ดีคุณก็เจ๊งไปคือให้อำนาจเพราะงั้นให้คุณให้โทษ ถ้าหัวหน้าอุทยานเปิ้นผิวน้อยเนี่ยเปิ้นก็ได้ครับอันนี้ลบเจ๊อี้นะป้อนะเจ๊อี้นะถ้าหัวหน้าอุทยานขี้กวนนะโอ้ถึงบ่ได้ครับบ่ได้บ่ได้บ่ได้เนี่ยมันก็จะบ่ได้ เพราะเปิ้นมีอำนาจอยู่ นะครับ แต่ทั้งหลักทั้งป่าอนุรักษ์ป่าสงวนเนี่ย ถ้าใช้เงินหลวง ต้องเข้าสู่กระบวนการขออนุญาต เพราะไม่ขออนุญาตสตง.ปปช.เข้ามามีคนท่านเป็นนักการเมืองดู ท่านนายกมาใหม่เนาะ สมมานะเป็นอย่างกับท่านพัดผลน้ำผุนพัดผลตำรวจ หลายท้องที่ท้องถิ่นนะครับพี่น้องแข่งกันเป็นนายกเนี่ย กับนันบอกแต่ไรนะปอเนาะแข่งกันเป็นนายก พอคนนี้เป็นนายกปุ๊บหาจ้องละ เพราะเปิ้นอยู่บ้านเดียวกันทุกแปลงหยังอยู่เขตไหนเจ ตัวสำคัญคือคู่แข่งทางการเมือง ชาวบ้านบ่ร้องนะครับชาวบ้าน แปลงเมนก็ได้เมนเผาศพจะก็แปลงอ่างก็ได้อ่าง เปิ้นชอบหมดคนที่บ่ชอบก็คือคู่แข่งทางการเมืองเปิ้นหาวิธีล้มเหมือนที่ ล้ม เศรษฐาอยู่เนี่ยที่ชูวิทย์ล้มอยู่เนี่ยนะคู่แข่งทางการเมือง เนาะเหมือนพิธาจีเอะ อ้างมาตราอะไร112เพราะงั้นคู่แข่งทางการเมืองกลัวครับ เจ้าที่ปปชสตงเปิ้นก็ว่าถ้าบ่ใจล้มต้นไม้ปุ๊บมันเป็นที่โล่งเนี่ย ก็เพื่อการพัฒนาความเป็นอยู่ของพี่น้อง แต่เนื่องจากเรามีคู่แข่งทางการเมืองมาเดียวนี่บ่ใจเฉพาะนายกนะครับ แข่งเฉพาะผู้ใหญ่บ้านนะ ผมกลับบ้านที่ร้อยเอ็ดหลานผมนะครับสมมาเถอะผมก็ตกใจ ซื้อเป็นสอบตซื้อหัวละพัน ผมว่านึกก็ซื้อเป็นนายกประเทศไทยซื้อเป็นสอบตเนี่ย มึงจังมาถึงก้าหรือ2,000แต่บ้านผมมันอบตในเมืองเนาะ หัวละพันตกใจเลยครับ มันอะไรขนาดนั้นเพราะงั้นเขาเสียตังค์ เป็นสอบตหมดเงินไป800,000บ้านเดียวนะ หัวละพัน พ่อผมพ่อแม่อยู่4 คน อายมาละ บ้านเขาได้4,000 อบตขนาดสอบตนะผมยังไม่เอ่ยนายกนะครับ เพราะฉะนั้นมันก็คู่แข่งเยอะเพราะงั้นไม่เหมือนสมัยก่อนแต่พวกเราก็ไม่รู้พอไม่รู้ก็ว่าที่ทำไม่ได้ติดป่าไม้ติดอุทยาน นะ เพราะงั้นก็จะเข้มงวดพอถ้าเราไม่เจ้าที่ไม่เข้มงวดปปชบอกว่าคุณเป็นเจ้าของพื้นที่คุณไม่เข้มงวดมันก็จะเข้มมาตามกัน กลับมาเรื่อง ถ้าเป็นเงินบริจาค ท่านประสานเลยครับ นะไม่มีต้นไม้ไม่ขยายพื้นที่ไม่เอาเครื่องจักรเข้าไป อย่างกรณีฝายแกนดินซีเมนต์นะท่านเนาะโครงสร้างก็เป็นดินเป็นซีเมนต์ แต่มันมีช่วงหลังๆโดยหลักการฝายแกนดินซีเมนต์นะ ตัวฐานไงของห้องอย่างก็
แกนฐาน
แกน พี่น้องจะใช้จอบใช้เสียมขุดสมมติว่ากว้างสัก30 เซนฟุตหนึ่งเนาะลึกไปเมตร2 เมตรเอาบุงกีตักขึ้นมาตักขึ้นมาวันนี้เริ่มขี้ค้านแล้วครับเอาแมคโครเข้าไปละ พอแมคโครเข้าไปคู่แข่งทางการเมืองถ่ายรูปไปละ เอาเครื่องจักรเข้าไปละ ถ้าเป็นเอาแรงคนเอาอะไรเหมือนเดิมนะ ก็เป็นใช้แรงงานชาวบ้าน นะเข้าไปในป่านะ ถามว่าอบจ.
แป้นี่ใช้แมคโครใหญ่เลย 320 อันนี้เปิ้นอยู่นอก แล้วเปิ้นขอกรมเจ้าท่าไม่อยู่ในเขตป่าสงวน สองฝั่งก็เป็นสปกเป็นน3เป็นอะไร ก็ไม่มีปัญหา นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าใช้เงินบริจาคเหมือนพี่น้องกำลังมาบริจาคช่วยกันเนี่ย เรื่องไม่ว่าป่าอนุรักษ์ แค่เราให้ เขาห้องอย่างก็ ทางหนูไต่ทางในเตียวเนาะก็ไปบอกเจ้าของตี้อยู่ในอุทยานก็ไปบอกเปิ้นเหีย ถ้าอยู่ในหลักเกณฑ์เปิ้นทำบันทึกตกลงเปิ้นเอาเจ้าที่เอาลูกน้องมาช่วยเหีย นะถ้าประเภท50 50หรือจะพิษไป70เอาแมคโครไปเปิ้นก็ เอ๊ะละอ่อนมาต้องไปเขาเอาแมคโครไปก็ลบเหียถ่ายมาบ่ติดรูปไร้พังเหีย เนาะ ป่าสงวนเหมือนกันครับสรุป คือเจครับ ผม อบตเขามีแผน มีแผน1 ปี แผนปี แผน3 ปี แผน5 ปี แล้วทำแผน3 ปี5 ปีแล้วเข้าข้อบัญญัติ ท่านทำจะอี้เลยครับ ถ้าท่านจะทำอย่างในพื้นที่ป่าเนี่ยท่านมีแผน3 ปีแผน5 ปี เข้าแผนอบตปุ๊บผ่านสภาว่าบรรจุในแผนแล้วท่านขออนุญาตไปก่อนเลย แต่พี่น้องท้องถิ่นบอกค่อยขอ เงินมาเดือนนี้วันผู้วันฮื้อไปยื่น3 เดือนฮื้อมันได้ หมอตัน เดี๋ยวนี้กระทรวงทรัพย์นะครับขออนุญาตเปิ้นจะอนุญาตหรือบ่อนุญาต1 ปีเปิ้นคือคำตอบเร็วสุด3 เดือนเพราะอันถ้าท่านทำแผน3 ปีนะครับ เปิ้นอนุญาตมา1 ปีเงินยังบ่มาท่านจะไป ลองล้ำทำเพลงก็ได้ พอเงินมาปุ๊บแค่เอาเงิน ใบอนุมัติเงินเนี่ยแจ้งกรม เปิ้นคำว่าเปิ้นว่าเปิ้นเห็นชอบ ยังบ่อนุมัติแต่ถ้ามีเงินไปแปลงปุ๊บเอาเงิน ใบเงินไปนะเดือนเดียวเปิ้นก็อนุมัติมา เพราะแต่ก่อนหนึ่งเงินบ่มีเหมือนมีแผนแล้วขอไปปุ๊บเปิ้นอนุมัติขอขุดสระ เปิ้นอนุมัติขุดสระ แต่อบตว่าเอ๊ะ บ้านเฮากำลังเดือดร้อนขยะ เอาขุดสระเก็บน้ำไปขุดบ่อขยะในป่าอ้าว เอาใบยาเดียวกันเอายาขุดสระนะแต่เป็นขุดขยะบ่อขยะ ภายหลังเปิ้นก็เลยจะเห็นชอบมาก่อน